ICTV ขอเสนอรายการ ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน สุขสันต์วันปีใหม่ครับ หลายคนจะเลือกวันปีใหม่ในการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรสักอย่าง และสิ่งที่เราคิดไว้นั้นจะเกิดผลมากหรือน้อยเราเท่านั้นที่รู้ รายการแรกของใครที่มีหูให้เขาได้ยินในปี 2012 คนทั่วโลกเฉลิมฉลองวันปีใหม่ในวาระที่แตกต่างกัน สิ่งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศและแต่ละศาสนา ในวันนี้เราสามารถพูดได้เลยว่าวันที่ 1 มกราคม เป็นวันปีใหม่สากล หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Gregorian Calendar Gregorian Calendar หรือปฏิทินสากล หรือจะเรียกว่าปฏิทินของคริสเตียน ได้รับการยอมรับทั่วโลก ผู้ที่นำปฏิทินนี้มาใช้คือพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 8 และได้ใช้ชื่อของท่านเรียกปฏิทินนี้ ซึ่งประกาศพระราชกฤษฎีกาเพื่อใช้ปฏิทินในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1582 ในปีเดียวกันนี้ หลายประเทศได้นำปฏิทินมาใช้ และในศตวรรษต่อมา ปฏิทินนี้ถูกนำมาใช้ทั่วโลก ในปีถัดมา ปฏิทินเกรกอเรียนได้เพิ่มเติมระบบการนับ ที่เรียกว่า Anno Domini ซึ่งจะนับปีจากวันประสูติของพระเยซู และเริ่มการนับในศตวรรษที่ 6 และได้รับความนิยมทั่วยุโรป ระบบการนับนี้เป็นต้นแบบของปฏิทินสากลทุกวันนี้ ทั่วโลกเรียกปีใหม่นี้ว่า 2012 AD AD มีความหมายว่า Anno Domini เป็นภาษาลาติน แปลว่า ปีขององค์พระเยซูคริสต์ และเป็นการเริ่มนับปีจากสมัยของพระเยซู เราจะมองว่าเป็นการเฉลิมฉลองของคริสเตียนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน แต่ปฏิทินสากลนี้ได้เริ่มเพราะการประสูติของพระเยซู และถูกเรียกว่าปีขององค์พระเยซูคริสต์ ปีที่เลขลงท้ายด้วยเลข 12 จะเกิดขึ้นทุก 100 ปี ก็เหมือนกับทุกๆตัวเลขก็จะมาทุกๆ100 ปี แต่ทุกๆตัวเลขไม่ใช่ว่าจะมีความหมาย ส่วนใหญ่แล้วเลข 12 ที่พบเห็นในพระคัมภีร์ หรือแม้แต่เอกสารอื่นๆที่สนับสนุนพระคัมภีร์ เราจะเห็นว่าเลข 12 จะแสดงให้เราเห็นถึงรัฐบาลที่สมบูรณ์ ในบทที่ 12 ของหนังสือเล่มแรกในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าพระเจ้าได้เรียกอับราฮัมให้ออกจากดินแดนที่เขาอาศัยอยู่ และให้ไปที่ที่พระองค์บอกให้ไป เป็นแผนการของพระเจ้าที่จะเรียกชนชาติมาเพื่อเป็นของพระองค์ และปกครองโดยพระองค์ คือประเทศอิสราเอล ประเทศอิสราเอลได้เป็นสักขีพยานต่อประเทศชาติทั่วโลกว่ามีพระเจ้าแท้จริงผู้เดียว แม้ชนชาติอิสราเอลไม่ได้ยืนหยัดที่จะเดินตามการเรียกอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีให้ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดมาขวางแผนการของพระเจ้าได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาในวันที่ 6 และเลข 6 เป็นเลขที่บ่งบอกถึงมนุษย์ ซึ่งเป็นครึ่งทางไปสู่รัฐบาลที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า พูดง่ายๆคือ การที่จะสมบูรณ์ได้นั้นต้องมีพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง มนุษย์เพียงลำพังไม่สามารถไปให้ถึงได้ เพราะจากพระคัมภีร์ในหนังสือปฐมกาลบทที่ 12 พระเจ้าได้เรียกอับราฮัมให้ออกมาจากดินแดนที่เขาอาศัยอยู่ เพื่อมาเป็นบิดาของชนชาติของพระองค์ อับราฮัมจากบ้านมาโดยไม่รู้จุดหมาย แต่พระเจ้าจะเป็นผู้ชี้นำทาง เราจะเห็นว่าการเดินในความเชื่อคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาตั้งแต่แรก อับราฮัมถูกเรียกมาโดยพระเจ้า เพื่อมาเป็นชนชาติที่แยกออกมาเพื่อพระเจ้า ในพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าอับราฮัมถูกเรียกว่าเป็นคนถูกต้องต่อหน้าพระเจ้า เพราะเขาเชื่อในพระเจ้า อับราฮัมเชื่อในพระเจ้าที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ เขาได้สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยความเชื่อ และโดยความเชื่ออย่างเดียว และต่อไปนี้คือเรื่องราวของอับราฮัม
พระเจ้าทรงสำแดงแผนการนี้บางส่วนกับผู้เผยพระวจนะอับราฮัม อับราฮัมวางใจพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระองค์ พระเจ้าทรงสัญญาที่จะอวยพรท่านและอวยพรคนจากทุกชาติผ่านทางท่าน พระองค์ทรงสัญญาที่จะประทานบุตรหลานมากมายแก่ท่าน ดุจเม็ดทรายบนชายทะเล และดาวในท้องฟ้า อับราฮัมเชื่อพระเจ้า พระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมเพราะความเชื่อนั้น และทรงถือว่าท่านเป็นสหายของพระองค์ วันหนึ่งพระเจ้าทรงทดสอบอับราฮัมว่าท่านจะวางใจพระองค์และเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์หรือไม่ พระองค์ทรงบัญชาให้อับราฮัมเอาบุตรชายของท่านไปถวายเป็นเครื่องบูชา อับราฮัมทราบว่าโดยทางบุตรชายของท่านผู้นี้ที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานบุตรหลานมากมายแก่ท่าน แต่ท่านก็วางใจพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ ดังนั้นท่านได้เตรียมที่จะฆ่าบุตรชายของท่านถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า อับราฮัมเงื้อมีดของท่านขึ้น แต่พระเจ้าตรัสว่า อับราฮัม อย่าทำอันตรายเด็กคนนี้ เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงเราและพร้อมที่จะเชื่อฟังเรา แล้วอับราฮัมมองเห็นแกะตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆ เขาของมันติดอยู่ในพุ่มไม้ อับราฮัมจึงจับแกะตัวนั้นมาถวายบูชาแด่พระเจ้าแทนบุตรชายของท่าน เมื่อพระเจ้าทรงจัดเตรียมแกะเป็นเครื่องถวายบูชาให้ตายแทนบุตรชายของอับราฮัมนั้น พระองค์ทรงแสดงแก่อับราฮัมถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงมีต่อมนุษย์ ความรักของพระองค์เป็นเหมือนความรักของพ่อที่ดีที่มีต่อบุตรของตน จากเหตุการณ์นี้พระเจ้าทรงเปิดเผยว่าพระองค์ทรงวางแผนที่จะจัดเตรียมเครื่องถวายบูชาให้มาตายแทนมนุษย์ นานมาแล้วพระเจ้าทรงสำแดงแก่ผู้เผยพระวจนะว่าพระองค์จะทรงส่งบุคคลผู้ปราศจากบาปให้มาตายแทนบุตรหลานของอาดัมและขจัดความบาปและความอับอายของพวกเขาออกไป โดยเครื่องบูชาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์จะทรงเปิดทางให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์ได้มาอยู่ในสามัคคีธรรมกับพระเจ้าตลอดไปในอาณาจักรของพระเจ้า พวกผู้เผยพระวจนะเรียกบุคคลผู้นี้ว่าพระเมสสิยา พวกเขากล่าวว่าพระเจ้าจะทรงส่งพระเมสสิยามาช่วยประชาชนให้รอดและมาเป็นกษัตริย์ของ
การเดินในความเชื่อเป็นสิ่งที่ผู้เชื่อในพระเจ้าต้องปฏิบัติ จากพระคัมภีร์ในหนังสือฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 6 มีเขียนไว้ว่า ถ้าไม่มีความเชื่อก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พระเจ้าพอใจ เพราะผู้ที่จะมาหาพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระองค์ดำรงอยู่ และประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง ความรอดของทุกคนต้องเริ่มที่ความเชื่อ ในหนังสือกิจการบทที่ 16 ข้อ 30 ถึง 31 ผู้คุมเรือนจำได้ถามอัครทูตเปาโลและลีลาสว่า เราต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับความรอด พวกเขาตอบว่า จงเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า แล้วท่านกับครอบครัวของท่านจะได้รับความรอด กุญแจสำคัญคือการเชื่อ เมื่อเชื่อแล้วคุณก็มีความเชื่อ หากเราต้องเชื่อในสิ่งที่เรามองเห็น เราก็ไม่ได้ใช้ความเชื่อของเรา ทุกคนสามารถเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นได้ มันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่การจะเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้น น่าตื่นเต้นมากกว่า หากเรามองดูแก้วน้ำนี้ และผมบอกว่านี่คือน้ำ คุณไม่ต้องใช้ความเชื่อเลยที่จะเชื่อในสิ่งที่ผมบอก เพราะแก้วน้ำอยู่ต่อหน้าต่อตาคุณ แต่ความเชื่อคือการเชื่อในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ความเชื่อจะนำสิ่งที่ไม่เป็นให้เป็นขึ้นมา คำจำกัดความของคำว่าความเชื่ออยู่ในหนังสือฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 1 เขียนไว้ว่า บัดนี้ความเชื่อเป็นสสารของสิ่งที่หวังไว้ เป็นหลักฐานของสิ่งที่มองไม่เห็น ต่อไปให้เรามาดูว่าในพระคัมภีร์เขียนว่าอย่างไรเกี่ยวกับความเชื่อแบบอย่างของพระเจ้า
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีอะไรเหรอ
พระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมา
โอ้ พระเยซู โอ้ พระเยซู บุตรดาวิดโปรดเมตตาข้าด้วย
อยากให้เราทำอะไรให้เจ้า
ข้าอยากมองเห็นอีกครั้ง
จงเห็นเถิด ความเชื่อทำให้เจ้ามองเห็นได้
ข้าเห็นแล้ว ข้าเห็นแล้ว ข้าเห็นแล้ว
เราได้เห็นในเรื่องนี้แล้วว่าเป็นความเชื่อของชายตาบอดที่ทำให้เขามองเห็น ให้เรามาดูเรื่องต่อไปเกี่ยวกับการรักษา จำไว้ว่าเราได้รับความรอดโดยความเชื่อ
ขณะที่พระเยซูเดินทางไปยัง
เมตตาลูกข้าอายุ12 ปีกำลังจะตาย กรุณาด้วยเถิด
ยายรัสข้าเสียใจ
พระเยซู
ลูกสาวของท่านตายแล้ว อย่ารบกวนท่านเลย
อย่ากลัวเลย จงเชื่อเท่านั้นและลูกสาวจะหาย อย่าร้องไห้ เขาไม่ได้ตาย เพียงแต่หลับอยู่
พระเยซูสามารถชุบคนขึ้นจากความตาย และให้ชีวิตใหม่กับเขา คุณรู้สึกตายอยู่ลึกๆภายในตัวคุณหรือไม่ คุณต้องการชีวิตใหม่หรือไม่ พระเยซูสามารถให้ชีวิตที่ใหม่กับคุณ
ข้าอยากมองเห็นอีกครั้ง
อย่างที่คุณเห็น พระเยซูผู้ช่วยให้รอดสามารถรักษาคนตาบอดได้
จงเห็นเถิด
คุณนั้นบอดต่อความจริงหรือไม่
ความเชื่อทำให้เจ้ามองเห็นได้
ข้าเห็น
คุณขอพระเยซูสิครับ ที่จะเปิดตาฝ่ายวิญญาณของคุณ คุณป่วยฝ่ายวิญญาณ คุณป่วยในความคิดหรือไม่ หรือฝ่ายร่างกาย พระเยซูสามารถรักษาคุณได้
อย่ากลัวเลย จงเชื่อเท่านั้นและลูกสาวจะหาย
วันนี้เป็นวันใหม่ เราได้เข้าสู่ปีใหม่ ทำไมเราจะไม่เริ่มต้นใหม่ วันนี้เชื่อในพระเยซูเจ้า เพื่อคุณจะได้รับความรอด คุณและทั้งครอบครัวของคุณ ในหนังสือปฐมกาลบทที่1ข้อ1หนังสือปฐมกาลคือหนังสือเล่มแรกในพระคัมภีร์ เขียนไว้ว่า ในเริ่มต้นพระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์และโลก และพระเจ้าตรัสว่า จงให้พวกเราสร้างมนุษย์ตามแบบลักษณะของพวกเรา ตามอย่างพวกเรา และให้พวกเขาครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และสัตว์ใช้งาน ให้ครอบครองทั่วทั้งแผ่นดินโลก และบรรดาสัตว์เลื้อยคลานที่คลานไปมาบนแผ่นดินโลก ดังนั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ตามลักษณะของพระองค์ พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบลักษณะของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงสร้างพวกเขาทั้งชายและหญิง สิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือ พระเจ้าตั้งใจที่จะให้มนุษย์ครอบครองเหนือสรรพสิ่งอื่นๆที่พระเจ้าสร้าง พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามลักษณะของพระเจ้า ลักษณะของพระเจ้านั้นเป็นวิญญาณ พระเจ้าเป็นวิญญาณ มนุษย์ในแท้จริงก็เป็นวิญญาณที่มีจิต อาศัยอยู่ในร่างกาย เมื่อพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ มนุษย์นั้นสมบูรณ์แบบ แต่ซาตานได้มาในรูปแบบของงู เพื่อมาหลอกลวงมนุษย์ และหากมนุษย์คนใดยังไม่รู้จักเยซูคริสต์ผู้ช่วยให้รอด เขาจะทนทุกข์ลึกอยู่ภายใน มีชีวิตในความมืดและบอดจากความเป็นจริง พระเยซูมาเพื่อรับความบาปของโลก และพระองค์ได้ตายเพื่อความบาปของมนุษย์ แต่พระองค์ได้ฟื้นคืนชีพและกำลังอธิษฐานให้เราทุกคน พระองค์เป็นผู้จ่ายราคาให้กับความบาปของเราพระเจ้ามีแผนการที่จะให้เรารู้จักพระองค์ พระองค์รักเราทุกคนและปรารถนาให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ พระองค์ได้จัดเตรียมทุกอย่างที่จำเป็นให้เรา และพระองค์ได้ให้อภัยบาปของเราทุกๆคนแล้ว คุณสามารถเรียกหาพระเจ้าตามนี้ครับ พระเจ้าพระบิดา จงสำแดงตนเพื่อลูกจะได้รู้จักพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระเจ้าเป็นจริง ลูกเชื่อว่าพระเยซูตายเพื่อความบาปของลูก ขอให้อภัยลูกด้วยเถิด ในนามพระเยซู อาเมน